สวัสดีครับ น้องไผ่ตรงทำอะไรครับวันนี้
ตัดผัก
ตัด เถาย่านางนะฮะย่านางเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น แล้วก็ ช่วยบำรุงร่างกายต้านอนุมูลอิสระ วิธีการปลูกนะครับทำไงครับ น้องไผ่ตรง ตัดนะฮะ ตัดเลยครับ เราก็จะตัดเป็น เส้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ยาวประมาณสัก50เซนใช่ไหมแล้วทำไงต่อไปฮะ ทำไงต่อไปครับ โอ้ม้วนนะฮะ โอ้ม้วนเลยนะฮะ ม้วนเลยม้วนให้อยู่นี่นะฮะแบบนี้ใช่ไหมครับ น้องไผ่ตรง เสร็จแล้วเราก็ไปวางบนดินเอาดินกบนะครับ นี่คือการวิธีปลูกพวก พืชตระกูลเถานะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้านางตำลึง ไม้เลื้อยต่างๆนะครับ โอ้น้องไผ่ตรงเก่งมากเลยครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โอ้โอ้นี่นะฮะย่านางย่านางนี่ใส่ในแกงอะไรนะลูกที่หลาชอบกินนะที่เราไปขุดมาแกงอะไรนะ แกงหน่อไม้แม่นบอโอเคนะฮะก็วิธีการปลูกนะครับ ก็ไปหาย่านางเถาๆมาแล้วก็ตัดเป็นเส้นๆแล้วก็ ม้วนแบบนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ โอเคนะฮะ